นน ข้ามถนน ข้ามไปโน่นทางโน้นทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวข้ามไปซอยนี้ ฮานอย มื้อเที่ยงวันนี้ ไปกินขาหมู เมื่อเช้าไปเล็งไว้แล้วเมื่อเช้านี่มันเพิ่งจะลงหม้อต้ม ยังไม่เปื่อย มื้อเที่ยง มาจัดการเนี่ย ขาหมูฮานอย นี่ก็เป็นย่านตลาด เมืองเก่านะครับฮานอย เป็นย่านธุรกิจ กลางใจเมือง ของกรุงฮานอยนี่ก็เป็นพวก อาหารฟาสต์ฟู้ด นะ นี่อาหารฟาสต์ฟู้ด เดี๋ยวร้านขาหมูอยู่ตู้นข้างหน้านู่น เมื่อเช้ามาตอน6 โมงเช้า เพิ่งจะเอาลงหม้อต้ม นี่ก็ แซนด์วิช โอ้น่าอร่อยแซนด์วิชร้านนี้ มีทรงเครื่อง มีหมูมีตับมีไข่ นี่ร้านผลไม้ นี่มีให้เลือกตลอดเลยร้านผลไม้อันนี้ ร้านผลไม้ เดี๋ยวร้านขาหมูนู่นข้างหน้าร้านข้างหน้านู่น คนล้นออกมานอกร้านเลย น่า ท่าทางนี่อร่อยแน่นอน นี่ก็มอไซค์ซาปา มอไซค์ฮานอยนะครับมีแต่คันสวยๆตรงนี้เป็นคาเฟ่ หัวมุมนะ คาเฟ่น้ำปั่น นี่ร้านนี้โอ้คนเต็มเลยนี่ <laughs> อร่อยแน่นอนนี่คนเต็มเลยนี่ มีที่นั่งไหมโน่นโน่นมาอย่างนู้น นี่ โอ้จะหมดหม้อแล้วเนี่ยโอ้ขาหมู จะหมดแล้วเอาขาหมูนะแฮะ โอ้หม้อเริ่มเลยจะหมดแล้วนะ คนเยอะ น่าอร่อยน่าอร่อย ขาหมู มี40,000มี40,000 60,000 80,000
ก๋วยเตี๋ยวนี่แหละปะ
มี40,000 60,000 80,000
นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่วะ
สามขนาด มีสามขนาด
อันนี้อะไร เนื้อด้วย
เอาชุดเล็กชุดใหญ่
ไม่
มันมีชุดเล็กชุดกลาง ชุดใหญ่ มันมีชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่เอาถ้วยขนาดไหน เอาถ้วยเล็กนี่ Two two
One.
Two two two
Chén ơi ra dọn bàn.
เอามา two เลย อันนี้
หมา หมาด้วย
อ่า มาบอก
หมูอุด
ดูดู
เอาพี่
มีไหมหรือเปล่าหมูมีหรือเปล่า
วัว
วัววัว